สวัสดีค่ะ จากเพจเหรียญโปรยทาน by Save นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทำนี่เลย ดอกสุพรรณิกานะคะ ก็ฝากผลงานใหม่กันด้วยนะคะ ใครชื่นชอบนะ ก็มาลองทำตามกันดูนะคะ ก่อนอื่นนะก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ จะได้มีกำลังใจสำหรับคลิปต่อไปนะคะะเดี๋ยวเรามาเริ่มตัวดอก กันเลยเนาะอ่ะก่อนอื่นนะคะริบบิ้นนะคะริบบิ้นที่เซฟเลือกใช้เนาะ อ่ะก็จะเป็นนี่ค่ะริบบิ้นตัวนี้เลยนะคะเป็นกากเพชรละเอียดสีเหลืองนะคะอันนี้ก็จะเป็นม้วนเล็กนะคะจะมีทั้งม้วนเล็กแล้วก็ม้วนใหญ่นะคะใครที่สนใจอยากได้นะคะก็สอบถามอุปกรณ์กันเข้ามาได้นะคะเนี่ยอันนี้จะเป็นเนื้อริบบิ้นเนาะเดี๋ยวเราจะมา test กันนะคะว่า มันออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะ อ่าโอเคอุปกรณ์อันแรกเลยนะก็ริบบิ้นเนาะตัดความยาวนะคะอยู่ที่สามสิบนิ้วนะสามสิบนิ้วจำนวนสี่เส้นนะคะริบบิ้นเบอร์สองนะคะดอกสุพรรณิกาก็จะสีเหลืองเราก็เลยใช้ริบบิ้นสีเหลืองทำนะคะจริงๆสามารถทำได้ทุกสีแล้วออกมาสวยทุกสีเลยนะริบบิ้นนะแล้วก็จะมีเพชรนะคะสำหรับตกแต่งนะเพชรตัวนี้จะสวยมากนะคะ ใครอยากได้ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ นะนะคะแล้วก็ครีมหนีบค่ะอันนี้จะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะอันนี้เป็นตัวช่วยนะคะส่วนใครที่อยากได้อุปกรณ์นะคะสามารถติดต่อได้ผ่าน อ่า ไอ ดี ไลน์ นะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีทำกันเลยค่ะอันนี้ลบก่อนเนาะ ลบก่อนอ่ะ สี่เส้นนะความยาวสามสิบนิ้วย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ ขึ้นฐานสี่ นะคะขึ้นฐานสี่ ใครทำ ลูกส้ม เป็นแล้วนะคะให้ทำลูกส้ม นำไปก่อนเลยนะคะ ปึ๊บ ตัวนี้ทำง่ายๆนะคะไม่ยากนะแต่อาจจะแบบหนึ่งดอกใช้เวลานิดหนึ่งนะคะอ่าขึ้นฐาน พาดเฉียงขึ้นไป พาดเฉียงลงมา พาดเฉียงลง นะคะ เส้นสุดท้ายอ่ะสอดไปค่ะสอดไปแบบนี้นะคะ ปึ๊บ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเสร็จแล้วก็ทำเหมือนลูกส้มเลยนะคะก็หยิบเส้นใดเส้นหนึ่งนะขึ้นมาเอานิ้วโป้งจับไว้นะคะ เส้นที่สองเอาไปทับจากทางขวามือนะเส้นที่สองจากทางขวามือเอาไปทับ เส้นที่สามเอาไปทับนะคะ เส้นที่สี่เอาไปทับเอานิ้วโป้งจับไว้นะคะพอได้สี่เส้นแบบนี้ให้ปล่อยเส้นที่หนึ่งในสุดลงมานะคะปล่อยลงมาแล้วเอาเส้นต่อไปเส้นที่ห้าขึ้นไปทับนะคะ ปล่อยเส้นในสุดลงเอาเส้นต่อไปเส้นที่หกขึ้นไปทับ ปล่อยเส้นในสุดลงเส้นที่เจ็ดขึ้นไปทับ ปล่อยเส้นในสุดลงนะคะเส้นที่แปดขึ้นไปทับ ปล่อยเส้นในสุดลงแบบนี้นะคะ อ่ะพอเสร็จแล้วจะเหลือสามเส้นสุดท้ายแบบนี้เนาะหนึ่งสองสามเนาะอันนี้เส้นในสุดสอดออกช่องที่หนึ่งตรงนี้นะคะ สอดออกไปเลยช่องที่หนึ่งฟึบ ปึ๊บอ่าต่อไปเส้นที่สองนะคะสอดตั้งแต่ช่องที่หนึ่งไปออกช่องที่สอง ฟึบ แบบนี้ เห็นไหมคะ ปึ๊บอ่าต่อไปเส้นสุดท้ายค่ะสอดตั้งแต่ช่องที่หนึ่ง <coughs> ไปออกช่องที่สาม <coughs> หนึ่งสองสาม อ่า ฟึบฟึบ อ่ะก็จะได้แบบนี้ค่ะเสร็จแล้วก็ค่อยๆดึงนะคะให้กระชับนะคะก็คือจะทำเหมือนลูกส้มนั่นเองนะคะ ลายนี้สามารถใส่เหรียญที่หลังได้นะคะเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบ มันจะสามารถใส่เหรียญที่หลังได้นะคะแต่ถ้าใครแบบไม่อยากให้ดอกช้ำก็ใส่ก่อนได้เลยนะคะ อ่ะก็ประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วพลิกกลับมาค่ะ อ่ะพลิกกลับมากางออกให้ดู อ่ะพลิกกลับมาก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะก็หยิบเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้ขึ้นมานะคะแล้วทีนี้เราจะวนไปทางซ้ายนะคะเส้นที่เราหยิบมาเราจะไม่นับเราจะนับจากซ้ายมือถัดไปนะหนึ่งสองสามพาดข้ามสามเส้นค่ะเห็นไหมพาดแล้วก็ปล่อยลงไปนะคะต่อไปเส้นต่อไปทางซ้ายมือนะนับหนึ่งสองสามพาดข้ามสามเส้นไปค่ะ อ่าวนไปนะเส้นต่อไปหนึ่งสองสามพาดข้ามสามเส้นอ่าเส้นต่อไปหนึ่งสองสามพาดข้ามสามเส้นนะคะเส้นต่อไปหนึ่งสองสามพาดข้ามอีกสามเส้นนะคะ และอ่านี่เส้นมันจะเหลือสามเส้นสุดท้ายเนาะเอาเส้นที่หนึ่งนะสอดออกช่องที่หนึ่งนะคะปึ๊บ นี่นะเส้นที่สองสอดตั้งแต่ช่องที่หนึ่งไปออกช่องที่สอง ปึ๊บ และเส้นสุดท้ายนะคะสอดตั้งแต่ช่องที่หนึ่งไปออกช่องที่สามหนึ่งสองสาม ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาค่ะ พลิกกลับมา แล้วก็สอดเก็บริบบิ้นค่ะ สอดเก็บริบบิ้นเหมือนเราทำลูกส้มเลยนะคะ สอดเก็บเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ สอดตรงๆไปเลยนะคะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม ห้า สอดให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะ หก เจ็ด และแปดค่ะ อ่า พอครบทั้งแปดเส้นแล้วให้พลิกกลับมานะคะ พลิกกลับมาแบบนี้ นะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วนะ ให้สอดเก็บ อีกหนึ่งรอบนะคะ เอ๊ะ สอดไหม ไม่สอด ไม่สอด ไม่สอดเก็บ ขอโทษนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะ ให้ทำแบบนี้ค่ะ เห็นไหม เอานิ้วโป้งจับไว้นะ จับปลายโค้งลงมาแบบนี้นะคะ จับปลายโค้งลงมาแบบนี้เห็นไหม ให้สอดช่องนี้ค่ะ ช่องด้านหลังเส้นนะคะ สอดช่องด้านหลังเส้นมาออกช่องด้านหน้าเส้น เห็นไหมคะ โค้ง สอดช่องด้านหลังเส้นมาออกช่องด้านหน้าเส้น นะคะ แล้วดึงค่ะ ยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เอาไว้หลวมๆแบบนี้เลยนะ อ่ะ ทำเส้นต่อไปเส้นขวามือค่ะ จับปลายค่ะ และโค้งแบบนี้ค่ะ เห็นไหม สอดเส้นด้านหลัง สอดเส้นด้านหลังนี้นะคะ มาออกเส้นด้านหน้า ตรงนี้ อ่ะ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อ่ะ ทำแบบนี้นะคะ วนไปทั้งแปดเส้นเลยนะคะ ทำแบบนี้วนไปทั้งแปดเส้นเลย ปึ๊บ อืม ทำวนไปทั้งแปดเส้น อ่ะ นะคะ สอดด้านหลัง มาออกด้านหน้า ปึ๊บ สอดด้านหลัง มาออกด้านหน้า อ่ะ และเส้นสุดท้ายนะคะ มันจะอยู่ข้างในนะ ต้องสอดเข้าไปที่ข้างในเนี้ย เนี่ย เห็นไหม ด้านหลัง แล้วก็ออกข้างหน้าเหมือนกันนะคะ อ่ะ นะ พอทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ ให้ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึงนะ ค่อยๆจัดแต่งไปนะคะ ดึงให้กลีบ เราต้องเอามือช่วยจับเขาด้วยนะคะ ให้กลีบเขาซ้อนกันนะ อ่ะ ดึง นะคะ ให้กลีบเขาซ้อนกันค่อยๆดึงค่ะลายนี้ต้องแบบว่าใจเย็นนิดนึงนะคะเพื่อความสวยงามนะคะเพราะว่าจะต้องจัดแต่งกลีบ เราต้องใช้มือเนี่ยดึงมาคล้องช่วยเขาด้วยนะคะ เอาให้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 รัดกระชับเลยนะถ้าพอดีเป๊ะมันจะกลมเลยค่ะตรงตรงกลางนะคะมันจะกลมดิกเลย ฟืบอ่ะนะคะค่อยๆดึงค่อยๆดึงไปค่ะ นะคะไม่ต้องรีบ เพื่อความสวยงาม นะคะเพราะว่าถ้าเขาหลวม มันจะออกเดี๋ยวหนูมีตัวอย่างถ้าดึงหลวมมันจะเป็นยังไง มันจะต้องคล้องกระชับเลย จะหลวมก็ได้แหละแต่มันจะออกมาเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะเอาให้ดู อ่าค่อยๆดึงค่อยๆดึงจัดแต่งไปค่ะจัดแต่งไปจนกว่าเราจะพอใจนะคะเนี่ยถ้าหลวมนะคะมันจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะเห็นไหมแต่ถ้าเราชอบแบบกระชับมันจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ ถ้าเราดึงหลวมมันก็จะเป็นแบบนี้เป็นเกลียวแบบนี้ก็อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนดีกว่าเนาะ อ่าพอเสร็จแล้วนะคะพอได้พอกลมจนถูกใจแล้วเนาะ พอกลมจนถูกใจแล้วคิดว่ากระชับแล้วสวยแล้วชอบแล้วอะไรอย่างนี้นะคะก็พลิกกลับมาที่ด้านข้างนี้นะคะอ่าเส้นแรกนะ เอานิ้วโป้งดันไว้แบบนี้นะเอานิ้วโป้งประคองไว้ไม่ต้องไม่ต้องแน่นนะคะเดี๋ยวเขาหักนะเอาแค่นิ้วโคกนิ้วโป้งประคองไว้จับที่ปลายนะคะ บิดมาแบบนี้ แล้วก็บิดคล้องแบบนี้เห็นไหมจับปลายตรงนี้เพื่อจะไว้สอดนะคะ แล้วก็สอดเข้าช่องนี้ค่ะ เห็นไหมคะสอดเข้าช่องนี้ ให้ออกมาให้ออกมาตรงนี้นะคะแล้วก็ดึงค่ะ ฟืบ ก็คือคล้ายๆตัวทำกลีบกลีบบัวนะคะกลีบดอกบัวมันก็จะออกมาแบบนี้นะอ่าทำเรียงไปเลยนะคะทำเรียงไปเลยทั้งแปดเส้นอ่าเส้นต่อไปมันจะมีเส้นสั้น เส้นหนึ่งยาวเส้นหนึ่งมันก็จะจับยากหน่อยเส้นสั้นนะคะ แต่ว่าไม่อยากให้แบบทิ้งริบบิ้นเยอะก็เลยให้ตัดสามสิบนิ้วแต่ถ้าใครมือใหม่ นะคะกลัวแบบว่า ทำหลวมแล้วแบบปลายไม่พออะไรเงี้ยจะตัดแบบสักสามสิบเอ็ดนิ้วก็ได้นะคะ แต่อันนี้ที่เซฟวัดไว้ให้สามสิบนิ้วนี่ก็คือว่าจะแบบพอดีแล้วนะคะอ่ะนะคะ อ่าด้าน บิด บิดแบบนี้ บิดเหมือนเดิม จะ จะชอบลืมตัวนึกว่าทำ นึกว่าทำแบบไม่ต้องโชว์กล้อง อ่ะ สอด มันก็จะแบบลุงลังนิดนึง ริบบิ้นอะ สอดยากนิดนึง เหมือนหลายเส้นมันมาตีกันนะคะ อ่ะ เอานิ้วโป้งดัน บิด ก็คือทำเหมือนอันแรกเลยนะ ที่สอนใครใครดูไม่ทัน ให้ย้อนกลับไปดูที่เส้น เส้นแรกนะคะ ถ้างงนะ ให้ย้อนกลับไปดูที่เส้นแรก คือจะทำเหมือนเส้นแรกทุกประการเลยนะคะ แค่เราจะทำเรียงวนให้ครบทั้งแปดเส้นเท่านั้นเองนะคะ แต่ด้วยความว่าเขาจะหลายเส้นแล้วเขาจะมากองอยู่ที่เดียวกัน มองจากกล้องอาจจะแบบว่างงๆนิดนึงเนาะ ใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยว ไอ ดี ไลน์ นะ เดี๋ยวเซฟจะแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วเลือกตรงหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ถ้าไปเลือกเป็น ไอ ดี มันจะไม่ขึ้นนะ ต้องเลือกตรงหมายเลขโทรศัพท์ อ่ะ จับบิด ทำไปเลยค่ะ จนครบทั้งแปดเส้น แล้วมือ มือตรงด้านบนเนี้ยค่ะ ตอน ตอนเราทำนะ มือด้านบนเราต้องแบบ เนี่ย มือข้างเนี้ยที่เราจับอะ เราต้องแบบจับแบบเบามือด้วยนะ เซฟมือหนักเนี่ย พอจับตรงเนี้ย <laughs> จะแบบว่าหยองหยองเย็นเย็นนะคะ ต้องระวังเขาด้วยนะคะ ปกติจะไม่ค่อยถนัดอะไรแบบนี้เลย แต่พอดีได้แรงบันดาลใจมาจากดอกพิมโรสผสมดอกบัวนะคะ ก็เลยกลายออกมาเป็นดอกสุพรรณิกา เส้นสุดท้ายแหละ อ่า โอเค ก็จะได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงนะคะ ค่อยๆไล่ดึงนะ ให้กระชับทุกเส้นเลยนะคะ ดึงให้กระชับทุกเส้นเลย ฟืบ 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 อืม พอกระชับแล้วเราก็มาจัดตรงด้านบนกลีบด้านบนนี้อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนที่ที่เราสอดอะเราอาจจะแบบไปรุนแรงกับเขานะ เดี๋ยวกลีบจะแบบไม่สวยอะ ถ้าเกิดว่าเราพอใจตรงไหนแล้ว ด้านข้างถ้าจุดไหนไม่แน่นเราก็ไปดึงไปดึงเพิ่มเอานะคะ ก็คือแล้วแต่มือคนเนาะว่าแบบจะดึงแน่นเลยหรือไม่แน่น แต่ว่าเดี๋ยวตอนสอดเราเก็บอะเขาจะแน่นด้วยตัวเขาเองอยู่แหละนะคะ อ่ะ การสอดเก็บนะก็อ่ะจับเปิดเส้นไหนก็ได้ขึ้นมาเส้นหนึ่งนะ เปิดขึ้นมาเส้นหนึ่ง แล้วเอาเส้นนี้นะ อ่ะ ดึงตรงนี้ให้กระชับก่อน อ่ะ ดึงให้กระชับ เสร็จแล้วไอ้เส้นบนเนี้ยมันออกมาจากรูไหนให้เราสอดออกกลับไปที่รูนั้น นึกออกไหมคะ สอดตามเส้นบนนี้เลยนะคะ ตอนที่จับสอดก็มือก็อย่างที่บอกค่ะ ระวังด้วย มันจะออกมาที่ช่องนี้ค่ะ มันจะต้องออกมาที่ช่องนี้นะคะ ก็ดึง เห็นไหมคะ มันจะออกมาที่ช่องนี้นะ ถ้าสอดถูกนะ มันจะออกมาที่ช่องนี้ อ่ะ เส้นต่อไป ไปข้างบนนะ เส้นต่อไปดึงให้กระชับ เนี่ย เส้นนี้ เส้นนี้มันออกมาจากช่องไหนเปิดขึ้น แล้วดูค่ะ แล้วสอดเข้าไปที่ใต้ช่องเลย แล้วมันจะไปโผล่เส้นช่องที่เราต้องการนะคะ ใช้นิ้วโป้งกดช่วยเขานิดนึงให้เขาออกมานะคะ ใครดึงยากก็ใช้ครีมตัวนี้ช่วยได้นะคะ แต่ครีมตัวนี้จริงๆคุณสมบัติเขาจะคือแบบ ใช้แบบหนีบของตกแต่งเล็กๆติดกาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปึ๊บ อ่า เปิดนะคะ ปึ๊บ อ่า เห็นไหมแบบนี้ก็เส้นต่อไปทำไปเลยค่ะ ทำเรียงไปเลยจนครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ สอดเก็บไปเลย ปึ๊บ เอ้ย อ่ะ สอดออกไป สอดให้มันออกมารูนี้นะ ถ้ามันไม่ออกรูนี้มันจะไม่สวย ฟึบฟึบ เปิด เส้นที่เจ็ดนะคะ ฟ้าบ เห็นไหมคะ ก็มือหนัก ขยุมขยิม นี่แต่ว่าริบบิ้นตัวนี้เขาจะแบบว่าเนื้อหนานะ แล้วก็พับง่าย นะคะ ไม่ต้องกลัว นะคะ พับได้แน่นอน มือใหม่ก็พับได้แน่นอนนะคะ ตัวนี้จะเป็นกากเพชรละเอียดตาเป็นคู่นะ อ่า ด้านหน้า ทีนี้เราก็มาจัดการด้านหน้าค่ะ ให้ถูกใจเรา ช่วยจับ อ่า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ตัดริบบิ้นค่ะ นะคะ ตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออก วิธีตัดก็คือใช้ตัวกรรไกรเนี่ยกดมุม มุมของบัวไว้นิดนึง แล้วก็ตัดค่ะ มันก็จะแลบเข้าไปข้างในเวลาเรากด นะคะ จะไม่มีเส้นปริ้นออกมา ปึ๊บ แต่ก็ต้องระวังตัดโดนกลีบอื่นด้วยนะคะ ตอนตัดนี้ให้เราทำด้วยความ ระมัดระวังนิดหนึ่งนะจ๊ะ ตัดไปเลยทั้งแปดเส้นเลยนะคะ อ่า เสร็จแล้วมาจับกลีบข้างหน้าอีกทีนึงให้ถูกใจเรา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะติดกาวกันแล้วเนาะ อ่า โอเค เสร็จแล้วค่ะ ใครไม่มีเพชรก็ไม่ต้องติดก็ติดตามที่อุปกรณ์ที่เรามีนะคะ แต่ใครอยากให้ดูสวยงามมากขึ้นเพชรก็จะเก็บเปรียบเสมือนเกสรนะคะ เรามโนว่าเป็นเกสรเนาะ ก็จะติดเพชรกันนะคะ ตอนนี้เอาสีอะไรดี อ่า เราติดสีแดงไปแล้วเนาะ เอาสีน้ำเงินมั่งละกันนะคะ เอาสีน้ำเงินมั่งแวววาวแวววาววับวับ นะคะ อ่ะ วิธีติดนะคะก็คือนี่ใช้ปืนกาวนะ ยิงที่รอบกรอบนี้ค่ะ กรอบด้านในนะ เราจะไม่ติดที่ตูดเพชร เพราะว่าที่ตูดเพชรจะมันด้วยความว่ารูเขาจะใหญ่ค่ะ ถ้าเราติดที่ตูดเพชรมันจะไม่ติด วางลงไปค่ะ แล้วก็จับกด แบบนี้ค่ะ นี่นี่คือประโยชน์ของครีมตัวนี้นะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเราใช้มือเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงค่ะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แล้วก็บางทีอาจจะโดนกาวร้อนบาดเจ็บได้นะคะ ก็จะได้ดอกสุพรรณิกาออกมาแล้วแบบนี้ค่ะ เกสรก็คือแล้วแต่เราจะเลือกใส่เลยนะคะ ว่าเราจะใส่สีไหนเนาะ ในหนึ่งห่อเนี่ยเขาจะมีแบบเป็นคละสีมาให้ค่ะสีให้ตามนี้เลยนะคะ ก็คือใส่ได้ทุกสีเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปของเซฟนะคะ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ เนาะเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปจะเป็นอะไร มามาเจอกันนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย